เข้าใจคือกัน คืออิหยัง แทนที่สิฮักแพงกัน ถ้าโจมตีแต่อันซาวเดียวกัน ข้อยบ่เข้าใจ เอาล่ะค่ะ ลิปเลิบก็เริ่มหล่อนออกเบิดแล้วนะคะ ยังแต่ตอก ยังแต่ตา ที่บ่ทันได้หล่อนออกทุกคน แต่ว่าสาวสว่างก็เตรียมตัวล้างนอกล้างหน้าเนาะค่ะ เพื่อที่จะไปหลับไปนอนเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปส่งท้ายสำหรับคืนนี้นะคะ สำหรับไผหลายๆคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาถามข่าวคราวสาวสว่างเนาะค่ะ หรือว่าเข้ามาในเนื้อหาของคลิปเนาะ อันนี้สาวสว่างก็สิบ่ว่าไผทั้งสิ้น เพราะว่าหยัง เพิ่นก็อยากรู้ว่าในเนื้อหาที่สาวสว่างเอามาเล่านั้น เฮ้ย เป็นเนื้อหาของเจ้าอยู่บ่ ในเรื่องที่ว่าไม่กล้าบอกพ่อแม่นะคะ เพราะกลัวพ่อแม่รับไม่ได้นะ ในเนื้อหานี่นะ ทุกคนคะ สาวสว่างจะบอกว่ามันเป็นเนื้อหาของพี่อีกผู้หนึ่งนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็มาถามว่าผัวนี่คือผัวใหม่หรือผัวเก่าบ่เนาะค่ะ อันนี้สิมาบอกว่ามันบ่แม่นผัวของสาวสว่าง สาวสว่างน่ะมีผัวผู้เดียวนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเท่าเดี๋ยวนี้ 20 ปีอยู่นำกันเนาะค่ะ แต่ถามว่าคือผัวเก่าผัวใหม่นี่บ่ ก็น่าสิเข้าใจผิดกันอยู่เนาะค่ะ แต่สิ่งนี้เนาะก็เลยมาได้อธิบาย แต่ก็ดีอยู่คือกันที่เพิ่นอยากจะมาถามไถ่ อยากจะรู้เนาะค่ะ เพื่อหยัง เพื่อให้คนเข้ามาใหม่เพิ่นสิบ่ได้ถามกัน สิ่งนี้ก็ดีเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ถามข่าวคราวกันจั่งซี้ แต่ว่าก็อยากจะบอกไปว่าคนในคลิปก็คืออีกพี่อีกผู้หนึ่งเด้อค่ะ ด้วยความที่หลายๆท่านอาจสิเข้ามาฟังแล้วก็งงเนาะค่ะ เพราะหนึ่งแรกเลยก็คือฟังบ่จบเนาะค่ะ แล้วก็ที่สองเนาะค่ะ บ่เข้าใจในเนื้อหาที่แท้จริง ที่ฟังจั่งใดก็ฟังบ่รู้เรื่องนั่นเองเนาะค่ะ จับหัวชนต้นปลาย แล้วแต่ว่าสิจับได้นะคะ อันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ แล้วแต่เจ้าพิจารณาเอาในการฟังของเจ้า เวลาเจ้าฟังแล้วเจ้าบ่ค่อยเข้าใจนั่น เจ้าก็สิเริ่มจ้วง ก็บ่ถืกความเนาะค่ะ อันนี้ก็สิได้เลยมาขยายความให้อีก หลายๆท่านฟังบ่เข้าใจก็สิบอกว่า โอ้ย อันเจ้าอย่าไปหาเว้า อันเอาออกมาอายประชาชีเด้อ ตั้งเรื่องราวนู่นนี่นั่นออกมาให้ผู้อื่นฟัง มันบ่แม่นการตั้งเรื่องราว บ่มีไผดอกค่ะสิไปฮู้จักไผว่ากินขนมปังเคิ่งก้อนก็แบ่งกันกับผัว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ต้องแบ่ง กระดาษทิชชู่เคิ่งก้อนก็ต้องแบ่งกัน ข้อยบ่เคยเห็นในประวัติศาสตร์คือกัน อันนี้ก็เรื่องแรกที่ข้อยเคยเอามานำเสนอเนาะค่ะ แต่บาดทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว หลายๆท่านก็ว่า โอ้ย สะตอเนาะ กินแล้ว แล้วมันแซ่บบ่นะว่า แต่ว่าสาวสว่างนี่ ถ้าบอกว่ากินสะตอเม็ดที่เขาเจ้าเอามาขายนั่น เออ เข้าใจนะคะ มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง แต่บอกกับคนน่ะว่าเฮาเป็นสะตอจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้เกี่ยวกันกับข้อยแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ แต่อยากจะให้เข้าใจว่าเนื้อหาของมันเป็นจั่งซั้นอีหลี บ่ได้สตอบ่แหลนะคะ อันนี้มาเว้าเรื่องจริงเด้อจ้า ก่อนหน้าที่ข้อยสิมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้เนาะ ก็มีหมู่มีพวกเพิ่นนี่ล่ะว่า เออ เนื้อหามันดี เอาออกไปให้สู่ชาวโลกเพิ่นได้ยินนำแหน่ เอาไปเพิ่นได้ศึกษานำแหน่ เพราะหยัง เพราะว่าหลายๆ คนบ่เชื่อดอกปัญหาจั่งซี้มันมี เอา ก็สิมีไผเชื่อล่ะคะ บ่มีไผออกมาเปิดเผย ผู้ใดมีจั่งใดก็มิดอิ้งติ้งเนาะค่ะ บ่กล้าแสดงออก บ่กล้าเว้า อายคน นู่นนี่นั่น ถามว่าความอายมันกินได้บ่ มันกินบ่ได้ค่ะ อีฉันนี่ผู้หนึ่งนะคะ ถ้าสิมาคาอายข้อยก็เฮ็ดหยังบ่ออกคือกัน บ่กล้าฮอดได้ สิไปเฮ็ดกอกเฮ็ดงานจั่งซี้ก็คาแต่อายเนาะ อายไปสมัคร อายไปเฮ็ดอันล้างถ้วยล้างจาน ล้างส้วม ทำงานความสะอาด นู่นนี่นั่น สิไปอายเฮ็ดหยังล่ะคะ นี่ละคือเรื่องความเป็นจริง อยู่เมืองนอกมันน่าอายตรงใด เป็นเมียฝรั่งมันน่าอายตรงใด เจ้ามาผิดพลาดมันก็ให้ข้อดีอย่างหนึ่งนะ มันผิดพลาดสำหรับตัวเฮาแล้ว แต่ว่าข้อดีก็คือให้ผู้อื่นศึกษาเรื่องเฮาไป นี่ล่ะค่ะ คือเอามาขยายความให้ฟัง แต่คราวนี้เนาะ สาวสว่างเอาออกมาเว้านี่ก็คือว่า ให้เห็นได้ชัดเจนว่าสาวสว่าง มีแค่ผัวเดียวนะคะ แต่งตั้งแต่เริ่มต้นจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ปะกัน อยู่นำกันตลอด มีความสุขดีนะคะ เรื่องของอีฉันนี่ก็บ่ได้ว่าดี 100% แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคอยู่นะคะ บ่ต้องเป็นห่วงหยังมากมายเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ สำหรับความคิดเห็นหลายๆ ต่างๆ นานา ขอบคุณจากใจอีหลี คนเฮาเนาะค่ะ มาอยู่เมืองนอก อิหยังมันดีมันผิดมันถูก ก็พิจารณาออกเองได้เนาะ บ่แม่นว่าอันไปยินเพิ่นเว้ามานั่น โอ้ บ่มีไผเว้าคือเจ้าดอก สิมีไผเว้าคือข้อย ทุกคนบ่มีไผกล้ามาเว้าดอกค่ะ เรื่องตับไตไส้พุงเจ้าของปานนั้น บางคนนี่นะ น่าอายจนแบบว่าแทบสิแทรกแผ่นดินหนี แล้วก็บ่กล้าสุงสิงกับผู้อื่น เพราะหยัง ถูกหลอก ถูกต้ม ถูกตั๋วหลายนะคะ เบิดเงินเป็นล้าน 2 ล้านก็บ่ปาก เพราะหยังล่ะ เพราะอาย แล้วในสังคมเมียฝรั่งเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ผ่านมาผู้ใดเป็นจั่งใดนั่น ก็บ่มีไผมาเหยียบกันนะทุกคน ก็บ่มีไผมาส่งแบบว่า นู่นสายตานี่จั่งซั้น บ่มี นอกเสียจากผู้ใดบ่ทุกคน ที่ข้อยยินนี่ก็คือคนไทยเฮานี่ล่ะนะ อย่าเว้าให้เว้าเป็นแปลนคักๆ หลายทุกคนค่ะ เนาะ ให้เกียรติกันแหน่ บ่ให้เกียรติผู้อื่นก็ให้เกียรติเจ้าของแหน่ ถือว่าเจ้าของเป็นคนไทยผู้หนึ่ง คืออิหยัง แทนที่สิฮักแพงกัน ก็ยังบ่ฮักแพงกัน ยังมาถ่าโจมตีแต่อันชาวเดียวกัน ข้อยบ่เข้าใจ นี่ล่ะค่ะ เหตุผลหลายๆ หลายประการอีหลี ควรที่จะคิดรอบคอบ ก็บ่คิด ข้อยก็เมื่อยทุกคนค่ะ